นู้นเหรอ
น่าจะ
ใช่ ก่อแดงตรงนี้เลย
ตัวเดียวตัวเดียวพี่ น่าจะตัวเดียว
ขย่มมัน
ขยม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายฟานเลี้ยวซ้ายขยมโอเค
แต่ละคำไอ้เหี้ย
ซิ่งไปน้องปลาคานปลาคานหรือเปล่า
โน่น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  โอ้ยเหี้ยไม่ยิงโดนกูก่อนเลย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วมาเลยมาเลยดันดันดันมาผม
ขย่มมัน
วาร์ปวาร์ป
หนีไปแล้ว
โอ้ยเฮียมันวิ่งไปไหนวะน่า อยู่ชั้นสองกระโดดลงมาข้างล่าง ขึ้นไปข้างบนใหม่ อะไรของแม่งวะเนี่ย
สวย ไอ้ทีว่าอะไรวะน้อง
ต่อยดิ ต่อยมันดิ
ไม่ต้องทำอะไรเลยอะไอ้เหี้ย
ขย่มมันอย่างเดียว
ชิวจัด